มาครับ ขอไป เอฟ ซี จักหน่อยหนึ่งเด้อครับ เฮ็ดผู้เดียวจับกล้องคนเดียวก็ ติดขัดบางประการก็ขออภัย เอฟ ซี หลังจากน้ำเดือดนะครับ เอาก็สิใส่ปลาค้อลงไปเลยครับ ใส่ปลาค้อลงไป ตัวนี้ก็ขออภัยทาง YouTube นิดนึงเด้อครับ เพราะว่ามันนี่เป็นอาหารที่ อีสานบ้านเราต้องเฮ็ดกิน ใส่ปลาค้อลงไปครับ รอน้ำเดือดจักหน่อยนะครับ ค่อยปรุงครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ผักเครื่องเคียงนะครับ บ่ว่าสิเป็น ยอดมะขามอ่อน ใบกะเพรา เมนูมื้อนี้ก็สิเป็น ต้มยำปลาค้อ นะครับ โรยด้วย หมากพริกทอด แซ่บๆน้ำกันครับ เอฟ ซี สุภูสุคนครับ ขอบคุณกำลังใจ เอฟ ซี สุภูสุคนเด้อครับ ที่เข้ามารับชมและมาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง นะครับ บ่ผิดพลาดตามคลิป แล้วก็แจ้ง เตือนตลอดนะครับ รอน้ำเดือดจักหน่อยเด้อครับ ผมสิได้ปรุงนะครับ เมนูมื้อนี้ก็จะเป็นเมนู ต้มปลาค้อแบบอีสานบ้านเฮาเด้อครับ ต้มใส่ปลาแดกจักหน่อยนึง กับยอดมะขามอ่อนแบบแซ่บๆ บ่ต้องใส่หลายครับ อีสานบ้านเฮาคือ ต้มแบบเพียวๆ ใส่มะขามเปียก แซ่บคือเก่าครับ ก็ขอบคุณขอบใจกำลังใจ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อครับ ที่เขา มารับชมมาใส่ใบมะขามอ่อนลงไปครับ จักน้อยครับ เพิ่มความเปรี้ยว เนื้อปลางามๆครับ สุดยอดแท้มื้อนี้ เมนูต้มปลาค้อแบบ อีสานบ้านเฮา โอ้ยของแซ่บด้วยครับพุงปลาขี้ปลาตรงนี้ เดือดแล้วใส่ใบกะเพราลงไปครับ ใส่พริกแห้งจักหน่อยนึง เพิ่มความหอมอรรถรส เผ็ดได้ใจเลยครับคลิปนี้ หอมห่วยห่วย นี่ก็เป็นกะเพราแดงนะครับกะเพราแดงอีสานบ้านเฮามันสิแซ่บมันสิเผ็ดมันสินัว ส่วนนี้ก็เป็นพริกแห้งนะครับ บอก คำเดียวได้เลยว่า จิตจาด จิตจาดจิตจาดแน่นอนนะครับ ผมสิใส่แค่ปลาแดกกับมะพริกและมะขามลงไปนะครับไป บ่ทันได้ปรุงอยู่เด้อครับ ใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยครับ หน่อยหนึ่ง สิ่งที่ขาดบ่ได้ครับ ผงนัวครับ สมัยตะกี้ก็บ่ได้ใส่ดอกหวาลองใส่มั้งครับ ปัดหาแซ่บสมัยสมุน ใส่ผงนัวลงไปครับ ใส่ลงไป ปลาแดกใส่ไปก่อนหน้านั้นแล้วครับ เติมแค่ผงนัวลงไปครับ แก้มผงปลาเริ่มเปื่อยแล้วครับ สีสันหอมยั่วๆเข้ามาในกลิ่นโทรศัพท์แล้ว โอ้ย ว้าย จิตจาดเลยพี่น้องเอ้ย บ่อยากบรรยายเลยครับ อันนี้ก็เป็นเมนูต้มปลาค้อนะครับ ของอ้ายรุตก็เป็นพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คันว่าเสร็จสิ้น ถือว่าเบิ่งจากสีสันแล้วก็บ่ต้องซิมครับ แซ่บแน่นอนครับ